ยินดีต้อนรับสู่ Defense Horizon ภารกิจของคุณเริ่มต้นที่นี่ ประเทศไทยได้ก้าวข้ามหมุดหมายสำคัญในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ กระทรวงกลาโหมได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่า ประเทศสามารถพัฒนาเครื่องบินรบต้นแบบลำแรกที่สร้างขึ้นด้วยฝีมือวิศวกรและนักวิทยาศาสตร์ชาวไทยทั้งหมด ความสำเร็จนี้ไม่เพียงแต่เป็นก้าวใหญ่สู่ความพึ่งพาตนเองด้านการป้องกัน แต่ยังเป็นช่วงเวลาแห่งความภาคภูมิใจของประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ ต้นแบบนี้พัฒนาขึ้นตามแนวคิด Sublight Interceptor ที่มาพร้อมการออกแบบแอโรไดนามิกที่ทันสมัย อวิโอนิกล้ำสมัย และคุณสมบัติล่องหนเครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์และสามารถหลบหลีกระบบป้องกันศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันระบุว่านี่คือความสำเร็จที่โดดเด่นอย่างมากเพราะทั้งหมดสร้างขึ้นในประเทศเอง กองทัพอากาศไทยเปิดเผยว่าโครงการนี้เริ่มพัฒนามานานกว่า แปด ปีในช่วงแรกต้องเผชิญกับข้อจำกัดด้านงบประมาณและเทคโนโลยี แต่ทีมวิศวกรไทยไม่ยอมแพ้พวกเขาทำงานหนักศึกษาและวิจัยอย่างต่อเนื่องจนสามารถก้าวข้ามทุกอุปสรรค และสุดท้ายก็ประสบความสำเร็จในการสร้างต้นแบบจริง กระทรวงกลาโหมระบุว่าเครื่องบินต้นแบบนี้ได้ผ่านการทดสอบในรันเวย์มาตรฐานสากลแล้ว และผลการทดสอบเบื้องต้นออกมาเป็นที่น่าพอใจ ทั้งความเร็วความสามารถในการบินสูงและการรองรับอาวุธหากผลการทดสอบในอนาคตยังเป็นไปตามเป้าหมาย การผลิตเชิงพาณิชย์ขนาดใหญ่จะเริ่มขึ้นภายใน ห้า ปีข้างหน้า ความสำเร็จนี้ไม่เพียงแต่เพิ่มขีดความสามารถด้านความมั่นคง แต่ยังสร้างโอกาสใหม่ให้กับเศรษฐกิจไทย โรงงานภายในประเทศได้รับงานผลิตมากขึ้น และยังสร้างตำแหน่งงานใหม่ให้กับวิศวกรและช่างเทคนิคหลายพันตำแหน่ง สิ่งนี้ไม่เพียงแสดงศักยภาพของแรงงานไทย แต่ยังปูทางไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศยุคใหม่ นักวิเคราะห์ด้านการทหารมองว่าหากไทยสามารถเดินหน้าพัฒนาโครงการนี้ได้อย่างต่อเนื่อง ประเทศอาจกลายเป็นหนึ่งในผู้ส่งออกอาวุธรายใหญ่ในภูมิภาค ปัจจุบันไทยยังคงพึ่งพาการซื้อเครื่องบินรบจากต่างประเทศ เช่น เอฟ สิบหก จากสหรัฐอเมริกาและกริปเพนจากสวีเดน แต่หากโครงการนี้สำเร็จก็จะช่วยลดการพึ่งพาจากต่างชาติได้อย่างมาก ประเทศเพื่อนบ้านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต่างจับตามองพัฒนาการนี้อย่างใกล้ชิด นักวิเคราะห์เชื่อว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงสำคัญในภูมิทัศน์อุตสาหกรรมป้องกันประเทศของภูมิภาค เพราะส่วนใหญ่ยังต้องพึ่งพาการนำเข้าอาวุธจากมหาอำนาจ แต่ไทยได้พิสูจน์แล้วว่าด้วยความตั้งใจและความมุ่งมั่น เทคโนโลยีขั้นสูงสามารถพัฒนาขึ้นเองภายในประเทศได้ กระทรวงกลาโหมไทยยังเปิดเผยรายละเอียดของแผนพัฒนาระยะต่อไป โดยในอีก สอง ปีข้างหน้าเครื่องบินรุ่นใหม่จะถูกพัฒนาเพิ่มเติม โดยจะติดตั้งเครื่องยนต์ที่ทรงพลังขึ้น ระบบเรดาร์ล้ำสมัยและคุณสมบัติล่องหนที่ดีกว่าเดิม อีกทั้งยังสามารถรองรับอาวุธยุทโธปกรณ์ยุคใหม่เพื่อให้กองทัพมีความพร้อมในทุกสมรภูมิ ความสำเร็จนี้ยังสร้างความภาคภูมิใจให้กับประชาชนอย่างล้นหลาม ภาพถ่ายและวิดีโอต้นแบบถูกแชร์อย่างกว้างขวางในโซเชียลมีเดีย หลายคนเรียกสิ่งนี้ว่า ความภาคภูมิใจของชาติ และนักวิเคราะห์ชี้ว่ากระแสความตื่นตัวนี้เป็นแรงบันดาลใจสำคัญที่จะผลักดันให้ไทยเดินหน้าสร้างสรรค์เทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศต่อไป นักวิจารณ์บางส่วนเตือนว่าความท้าทายที่แท้จริงจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเครื่องบินนี้ถูกนำไปใช้งานจริงในกองทัพ เพราะตลาดโลกมีการแข่งขันสูงและต้องใช้เงินลงทุนด้านวิจัยอย่างมหาศาล แต่ผู้สนับสนุนยืนยันว่าการสร้างต้นแบบได้สำเร็จก็ถือเป็นก้าวแรกที่มั่นคงซึ่งสามารถต่อยอดไปสู่อนาคตได้ ผู้เชี่ยวชาญระดับนานาชาติยังมองว่าพัฒนาการนี้อาจส่งผลกระทบต่อสมดุลด้านความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก หากไทยสามารถผลิตได้จริงประเทศเพื่อนบ้านก็อาจต้องเร่งพัฒนาความสามารถด้านการป้องกันของตนเองเช่นกัน ในมุมเศรษฐกิจหากไทยสามารถพัฒนาเครื่องบินรบเพื่อการส่งออกได้จริง นี่จะกลายเป็นแหล่งรายได้ใหม่และช่วยสร้างชื่อเสียงให้ประเทศในเวทีโลก อีกทั้งยังสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจระยะยาวให้กับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย รัฐมนตรีกลาโหมย้ำว่าเครื่องบินต้นแบบนี้ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินรบ แต่คือการเริ่มต้นยุคใหม่ของประเทศไทย เป็นหลักฐานชัดเจนว่าไทยกำลังก้าวสู่ความพึ่งพาตนเองด้านการป้องกันประเทศ และความสำเร็จครั้งนี้จะเป็นแรงผลักดันสำคัญที่จะยกระดับความมั่นคงและเกียรติภูมิของชาติในเวทีโลก ความก้าวหน้านี้ไม่เพียงสำคัญสำหรับไทย แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้ประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาค เพราะแสดงให้เห็นว่าหากมีความตั้งใจจริง ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้ ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วเตรียมพร้อมอยู่เสมอติดตามเราขอบคุณที่รับชม